โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอภูเรือจังหวัดเลย แผนพัฒนาเกษตรหมู่บ้านนาขามป้อมหมู่ที่สี่ ตำบลร่องจิก อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ภาพบรรยากาศการลงพื้นที่ทบทวนแผนหมู่บ้านและจัดทำโครงการ บ้านนาขามป้อมหมู่ที่สี่ ตั้งอยู่ในตำบลร่องจิก อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ห่างจากอำเภอภูเรือไปทางทิศตะวันตกประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน เป็นชาย แปดสิบสอง คน หญิง เจ็ดสิบเจ็ด คน ทั้งหมด หกสิบห้า ครัวเรือน มีนางกิติกาศรีบุรินทร์เป็นผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มกิจกรรม กลุ่มอาชีพ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อพัฒนา กลุ่มกองทุนหมู่บ้าน และกลุ่มแปลงใหญ่แก้วมังกรตำบลร่องจิก ข้อมูลด้านการเกษตรของหมู่บ้าน จำนวนครัวเรือนเกษตรกร สามสิบแปด ครัวเรือน โดยมีการใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรแบ่งเป็นที่นา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้น สี่ร้อยยี่สิบสอง ไร่ พืชไร่พืชผักไม้ดอก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า ไร่ สินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้าน ได้แก่ แก้วมังกร ยางพารา มันสำปะหลัง และลำไย แหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่ห้วยข้าวมัน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน สาม ราย ครูบัญชีอาสา หนึ่ง ราย อาสาปศุสัตว์ หนึ่ง ราย และหมอดินอาสา หนึ่ง ราย การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและปัญหาด้านการเกษตรของหมู่บ้าน จุดอ่อนคือ ในหมู่บ้านยังขาดการรวมกลุ่มที่จริงจัง เกษตรกรนิยมจำหน่ายผลผลิตเองไม่ชอบการรวมกลุ่ม เกษตรกรนิยมขายผลผลิตแบบจำนวนมากไม่ชอบคัดเกรด ขาดตลาดกลาง แหล่งน้ำไม่เพียงพอต่อการเกษตร ขาดเกษตรกรรุ่นใหม่ เกษตรกรอายุมาก ผลผลิตรูปลักษณ์ภายนอกไม่สวย ขาดแคลนแรงงาน และขาดความรู้การใช้สารเคมีทางการเกษตรที่ถูกต้อง จุดแข็ง ในหมู่บ้านมีผู้ใหญ่บ้านเป็นเกษตรกรต้นแบบ มีการเพาะปลูกพืชที่หลากหลาย มีพื้นที่เพาะปลูกมาก เกษตรกรขยันขันแข็ง มีประสบการณ์การทำแก้วมังกรมาอย่างยาวนาน มีความสามัคคี ผู้นำเข้มแข็ง สินค้าได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี มีการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่แก้วมังกรตำบลร่องจิก มีวัดและประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างดีงาม โอกาส มีหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา สถาบันการเงิน และหน่วยงานอื่นๆ เข้ามาสนับสนุน อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในสวนเป็นจำนวนมาก มีพ่อค้า ห้าง ร้านเข้ามาติดต่อรับซื้อผลผลิตในพื้นที่ มีไฟฟ้า น้ำประปา สัญญาณโทรศัพท์ และถนนเข้าถึงสะดวก ที่ดิน ส่วนมาก มีเอกสารสิทธิ์ อุปสรรค อากาศแปรปรวน โรคพืชระบาด ทำให้ผลแก้วมังกรเน่า ไม่มีราคากลางสินค้าในพื้นที่ ต้นทุนและปัจจัยการผลิตสูง ราคาผลผลิตตกต่ำ มีช้างป่าทำลายพืชผล และขาดการติดตามโครงการ ความต่อเนื่องของโครงการของหน่วยงานที่เข้ามาในพื้นที่ การวิเคราะห์ปัญหาด้านการเกษตรของหมู่บ้าน ปัญหาที่หนึ่ง สภาพอากาศแห้งแล้ง สอง โรคแก้วมังกรเน่า สาม ต้นทุนการผลิตสินค้าสูง สี่ ราคาผลผลิตตกต่ำ แผนงานและโครงการด้านการเกษตรตามความต้องการของหมู่บ้าน โครงการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านนาขามป้อม งบประมาณ เก้าแสน บาท เป้าหมายเกษตรกรในหมู่บ้านนาขามป้อมและหมู่บ้านใกล้เคียง ระยะเวลาดำเนินการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีวิธีการ การจัดอบรมพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการชุมชนให้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร การจัดฝึกอบรม การพัฒนาผลิตแก้วมังกรให้มีคุณภาพ ศึกษาดูงานจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ ปรับปรุงแปลงแก้วมังกรให้สวยงามและมีเอกลักษณ์ และการปรับปรุงภูมิทัศน์จุดเช็คอินในชุมชนและทำป้ายและสื่อประชาสัมพันธ์ โครงการศูนย์รวบรวมและคัดแยกผลผลิตบ้านนาขามป้อม งบประมาณ ห้าแสน บาท เป้าหมายเกษตรกรในหมู่บ้านนาขามป้อมและหมู่บ้านใกล้เคียง ระยะเวลาในการดำเนินการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วิธีการดำเนินการก่อสร้างศูนย์รวบรวมและคัดแยกผลผลิตของบ้านนาขามป้อม ผลผลิตรายได้ของเกษตรกรที่ผลิตแก้วมังกรเพิ่มขึ้นจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตแก้วมังกรเสียหายน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีเครือข่ายจุดท่องเที่ยวในชุมชนเพิ่มขึ้นอย่างน้อย สาม จุด ผลลัพธ์จากการดำเนินโครงการ แก้วมังกรจากหมู่บ้านนาขามป้อมมีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาด เกษตรกรมีรายได้จากการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร บ้านนาขามป้อมได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกษตรที่มีชื่อเสียง เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ภาพบรรยากาศการประชุมคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมคริสต์มาส ชั้น สอง ที่ว่าการอำเภอภูเรือจังหวัดเลย เพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินงานของโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมในพื้นที่ และมีการบูรณาการจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การขับเคลื่อนและการสนับสนุนการดำเนินโครงการสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย